เขาดูมีหลาย layer ดีนะครับ น่ากินมากๆอะลองชิมทริปเปิลช็อกโกเค้กของ EZYSWEET ที่ออกใหม่ในเซเว่นแกะออกมาข้างในเป็นแบบนี้เลยครับอุ้ยหอมกลิ่นช็อกโกแลตมากๆอะเค้กเขาจะมาเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยราดด้วยช็อกโกแลตเคลือบเค้กทั้งชิ้นแบบนี้เลย และเขายังโรยผงโกโก้เพื่อให้ดูมีมิติมากขึ้นอีกด้วยนะ ยังไม่พอเขายัง on top ด้วยช็อกโกแลตบาร์แบบนี้อีกทีนึง ส่วนข้างในเนี่ยชั้นแรกเป็นวิปครีมช็อกโกแลตสลับกับชั้นเนื้อเค้กเขาดูมีหลาย layer ดีนะครับ น่ากินมากๆอ่ะ ไปครับคำโตๆเค้กช็อกโกแลตเข้มข้นมาก แถมหวานไม่มากด้วยนะ วิปปิ้งครีมนุ่มละมุนลิ้นแผ่นช็อกโกแลตก็อร่อย คือถ้ากินรวมกันเนี่ยความรู้สึกโค้กนะโค้กว่ามันทำให้ได้ texture หลากหลาย อารมณ์แบบเอาช็อกโกแลตสามชนิดมารวมกันในชิ้นเดียวว่าละทำไมถึงตั้งชื่อว่า triple choc ช็อกเขาเน้นๆจริง ๆ แบบนี้เลยอะฟินมาก เอาจริงๆ ถ้ามีวันเกิดหรือมีงานเลี้ยงเนี่ยเค้กอันเนี้ยเหมาะมากเลยนะ แค่จัดใส่จานก็ดูดีแล้ว สะดวกมาก ราคาแค่ สามสิบห้า บาท ไปลองกันได้ที่เซเว่นทุกสาขาเลย รีบไปลองกันนะครับ หมดเร็วมาก มีใครเจอแล้วบ้าง ฝากคอมเมนต์บอกโค้กด้วยนะครับ